สวัสดีครับผมสายตีมิวสิกวันนี้ผมมีกีตาร์สวยๆมาฝากนะครับผมตัวนี้จะเป็น Craftman CF6 นะครับผมโปร่งไฟฟ้า 41 นิ้วขนาดมาตรฐานแล้วก็มี tuner ในตัวด้วย ตัวนี้สวยมากเลยแล้วก็ของเพิ่งเข้ามานะครับผมมีสีไม้กับสีดำ สีดำก็สวย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนชอบสีไหนก็ลองเลือกดูของเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะเดี๋ยวผมเอามาทำรีวิวให้ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องราคากันเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูก่อนนะครับผม โอ้ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นลูกบิดสีทองนะนี่ สวยมากแล้วก็ตัดขอบขาว นี่นะครับผม สวยสวยตัวนี้สวยมากเลยชอบ pickguard มันมากเลย pickguard ตัวนี้มันติดมากับตัวของมันเองนะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงก่อน ว้าวเสียงดีมากเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,950 นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ของแถมจะครบเซตหมดเลยจะมีกระเป๋ามี pick มีเหล็กขันคอมีฐาน9โวลต์มีสายแจ็คให้ครบเรียบร้อยกีตาร์ set up ไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยลูกค้าสามารถเอาไปแล้วก็ใช้งานได้เลยมี2สีนะมีสีไม้กับสีดำก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ strum คอร์ดเล่นกันมันๆไปเลย คอไม่เล็กไม่ใหญ่มากจนเกินไป touching ส่วนใหญ่หลายท่านจะรู้จักกันดีว่า ส่วนใหญ่ ผมจะแต่งปรับ action ให้เรียบร้อยหมดเลยลูกค้าเอาไปใช้งานแบบเล่นง่ายๆนะครับผมตัวนี้ถือว่างานดีมากๆเลยและที่สำคัญเป็นลูกบิดสีทองแล้ว inlay คล้ายๆ Gibson สวยมากตัวนี้สวยๆ เดี๋ยวลองเล่น picking กันดูจริงๆกีตาร์โปร่งรุ่นนี้ทรง Dreadnought มันเล่นได้หลากหลายสไตล์นะเล่นจะเล่น picking fingerstyle หรือว่าจะเล่นแบบโซโล่มันๆหรือเอาไว้ strum คอร์ดก็ได้เล่นได้หลากหลายแนวนะครับผม สำหรับคนที่มีงบแบบไม่เกิน 3,000 อ่ะ ตั้งงบไว้ประมาณ 3,000 อยากได้กีตาร์สวยๆเอาไว้เล่นตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะถือว่าให้ โอเค ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,950 บาทนะครับผม ถ้าแบบโอนเต็มค่าส่งอยู่ที่ 150 ตามรายละเอียดที่ผมลงมาให้เลยนะครับผม กรณีถ้าปลายทางค่าส่งจะอยู่ที่ 200 บาท จะต่างกันแค่ 50 บาทนะครับผม กรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตเก็บมัดจำค่าส่ง 200 บาทนะ ส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลย ให้สำหรับคนที่พร้อมมัดจำแล้วก็พร้อมโอน ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกก็ไม่สะดวกทั้งโอนไม่สะดวกมัดจำสามารถเข้ามาเอาที่ร้านก็ได้นะครับผม อยู่ที่ท่าอิฐ 18 นนทบุรีนะครับผม โอเค ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่มัดจำเลยให้จ่ายปลายทางทีเดียวเลย อันนี้ผมต้องขออนุญาตผ่านจริงๆนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้เกรียนสั่งของเล่นกันเยอะมาก แล้วของตีกลับทางร้านไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายเลย อันนั้นไม่เอาแล้วนะครับผม โอเค ถ้าเกิดว่า ลูกค้าอยากจะดูของว่ามีสินค้าชิ้นไหนบ้างลูกค้าสามารถ เป็นเพื่อนกันในเฟซได้เลยนะ สหายดนตรีมิวสิกนะครับผม add มาเป็นเพื่อน แล้วก็สามารถเข้าดูเลย สินค้าที่ร้านผมจะจัดส่งทุกวัน ไม่มีวันขาดเลยย้ำเลยนะว่าสินค้าจัดส่งทุกวันนะครับผม ดูตามสลิปที่ผมโพสต์ได้เลยตามออเดอร์ลูกค้ามาผมก็จะแจ้งสลิปไว้หน้าเฟซหมดแล้วนะครับผม เพราะว่าเครดิตดีเกินร้อยด้วยซ้ำไป <laughs> นะครับผม โอเคผมลืมบอกไป เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเมื่อกี้เสียงที่ผมเล่นนะมันจะเป็นการที่ผมต่อกับตู้แอมนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเปล่าๆของกีตาร์กันก่อน เสียงดีนะกีตาร์เสียงเปล่าก็เสียงดี เนี่ย เสียงค่อนข้างจะนุ่มๆถือว่าดีมากเลย อันนี้คือเสียงเปล่าๆของกีตาร์เลยนะ ว้าว เสียงดีกว่า F310 อีก <laughs> ว้าวแจ๋ว โอเค ลักษณะคุณภาพเสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ราคานี้ถือว่าเกินคุ้มซ้ำไปนะครับผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเจอใน YouTube อ่ะ ไม่ต้องคอมเมนต์นะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เท่าไหร่ ลูกค้าสามารถแอดไลน์แล้วก็ทักแชทเข้ามาปิดได้เลยนะครับผม สามารถทักแชทเข้า แอดไลน์ทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม ถ้าเจอใน Facebook ในเพจในกลุ่มที่ผมลงส่วนใหญ่ผมจะลงหลายกลุ่มมากเลยนะครับผม แต่สินค้ามันก็จะกระจายออกไป ถ้าคนถ้า พร้อมหรือสั่งซื้อก็สามารถทักแชทข้อความได้เลยนะครับผม อันนี้แล้วก็สั่งซื้อได้เลย สินค้าและรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ